สำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมลงนามให้ทุนพัฒนาเส้นทางอาชีพนักวิจัยและนวัตกรรม และการวิจัยเพื่อฐานทางวิชาการ ร่วมกับ 36 หน่วยงานและภาคเอกชน 54 บริษัท โดยมุ่งพัฒนาเส้นทางอาชีพนักวิจัยและนวัตกรรม และการวิจัยเพื่อฐานทางวิชาการ สนับสนุนทุนพัฒนานักวิจัยรุ่นกลาง ทุนส่งเสริมนักวิจัยรุ่นใหม่ ทุนโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกและทุนโครงการพัฒนานักวิจัยและงานวิจัยเพื่ออุตสาหกรรม รวมทั้งสิ้น 422 โครงการศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศรีวิไลเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้กล่าวว่าทุนพัฒนาเส้นทางอาชีพของนักวิจัยและนวัตกรรม และการวิจัยเพื่อฐานทางวิชาการที่วช.ได้ดำเนินการนี้ ถือว่าเป็นกลไกสำคัญของการพัฒนาบุคลากรวิจัย ที่เป็นทุนที่สร้างนักวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งถือว่าเป็นหลักของประเทศ โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มจำนวนและคุณภาพของบุคลากรวิจัย ให้สามารถสร้างผลงาน และนำผลงานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาของประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรม
สนับสนุนทุนวิจัยในกลุ่มที่เรียกว่าการวิจัยเพื่อพัฒนาเส้นทางอาชีพนักวิจัยและนวัตกรรม และการวิจัยพื้นฐานทางวิชาการนะครับ สองส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากเป็น1ใน4แพลตฟอร์มในการสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือการสร้างนักวิจัยและ ฐานทางวิชาการนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าการวิจัยของประเทศเนี่ย นอกเหนือจากที่เราจะเอาการวิจัยมาตอบโจทย์สำคัญของประเทศแล้ว เรายังจะต้องมีการที่จะพัฒนานักวิจัย ให้มีนักวิจัยทั้งเพิ่มจำนวนและมีคุณภาพมากขึ้นวช.ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องเส้นทางอาชีพ ก็คือบันไดของการเป็นนักวิจัย ก็เริ่มตั้งแต่ การวิจัยที่เริ่มจากการศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นนักวิจัยรุ่นใหม่ เติบโตต่อไปเป็นนักวิจัยรุ่นกลาง แล้วก็เป็นนักวิจัยรุ่นอาวุโสต่อไปนะครับ ในแต่ละขั้นบันไดนี้ก็จะมีทุนวิจัยที่สอดคล้องกัน ขนาดทุนวิจัยก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามประสบการณ์และความสามารถของท่าน ที่ดำเนินการอยู่นะครับในปี 2563 นี้ ทางวช.ได้ให้ทุนวิจัยไปกว่า 700 โครงการ ก็จะเห็นว่าเราได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ แล้วก็ได้มีการร่วมการดำเนินงานกับทุกๆภาคส่วนครับ วันนี้ก็เป็นข้อดีที่เราได้มาลงนามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
สำหรับการให้ทุนพัฒนาเส้นทางอาชีพนักวิจัยและนวัตกรรมและการวิจัยเพื่อฐานทางวิชาการ ปัจจุบันสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้ให้การสนับสนุนทุนดังกล่าวไปแล้วไม่น้อยกว่า 746 โครงการ โดยทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้คาดหวังว่าทุนดังกล่าวจะสามารถพัฒนากำลังคน หรือบุคลากรทางด้านงานวิจัยไม่น้อยกว่า 2,500 คนต่อปี